ถอดหม้อน้ำ Navara งัดตรงนี้ออกครับ มีน็อตข้างล่างอยู่เบอร์12อ่ะ2ตัวซ้ายขวา แล้วใช้ควงงัดอันนี้ขึ้น งัดอันนี้ออก งัดออกไป เอาอะไรงัดตรงนี้ งัดงั้นได้วางโดนจะหักไม่ดึงมาข้างนอกไอ้น็อต งัดขึ้นพอ ออกแล้วนะ ดึงออกข้าง พอยกหม้อน้ำขึ้นนี่ เดี๋ยวจับวางโดนเอาแต่หม้อน้ำขึ้นเหล็กไม่ต้องเอามาโยกไปโยกซ้ายโยกขวาเบาๆ วางชนข้างล่าง เดี๋ยว ยกขึ้นมา เหล็กไว้งั้นไว้งั้นเหล็กเอาแต่หม้อน้ำขึ้น เดี๋ยวยกไปโอเค เย็นๆช้าๆโอ้โห ถอดหม้อน้ำ Navara ครับแบบนี้แหละ ไอ้แผงแอร์ห้ามถอดเดี๋ยวรั่ว ล้นไปแล้ว ตอนใส่ก็ใส่อย่างเงี้ยเหมือนกันนะ ว่าไหนออกแบบมาแม่งคนทำตามตายเลย เหล็กข้างนี้มันจะมีน็อตอยู่2ตัวเนี่ยน็อตเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยน็อตเบอร์12ตอนใส่ต้องใส่เข้าไปคืนก่อนอย่างเงี้ย เรียนช่างยนต์มาไม่รู้เรื่องราวอะไร แย่มากเลย อย่างนี้นะซ้ายขวา ต้องถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะเบอร์12มีซ้ายขวานะครับ เพิ่งถอดเป็นครั้งแรก ถอดนานแล้วลืมเดี๋ยวจะล้าง EGR หน่อย มีกี่ตัววะ มี2ตัววะอะไรถอดยากว่ะงั้นอ่ะ สนิมเกลอะเลย ใช้พานตั้งได้ไหม นี่เคยทำมาตัวนี้หวานไหมโคตรแค้นเลย นี่เปลี่ยนไปแล้ววันนั้นสายพาน เดี๋ยวจะล้าง EGR หน่อยถอดตรงไหนวะ โอ้โห ล้างท่อให้ดีหน่อยลิ้นเร่งหน่อย มีน็อตอยู่กี่ตัว1 2 3 4เอาลูกบล็อก12มาเพียงจะถอดออก EGR น่าจะถอดน็อตนี้2ตัวน่าจะออกว่ะเดี๋ยว นี่น็อตนี้นะนี่ น่าจะดึงออกได้อยู่แล้วค่อยไปถอดข้างนอกเอา อะไรโชคดีมากเลย โอเค